แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับการรีวิว Dayan 2 Guhong นะครับเป็น guhong หนึ่งนะครับเป็น stickerless อะ เรียกกัน color คิวนั่นแหละ ก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่ก็ลื่นครับไม่ลื่นกูตบนะครับทุยไม่ใช่พูดเล่น พูดเล่นนะไม่ต้องมาตบผมถึงบ้านนะครับ <laughs> ลูกนี้ก็ซื้อมาฮะ เดี๋ยวลงเครดิตร้านไม่ให้กัน ก็ไม่เก็บค่าโฆษณากันเพราะกูก็ ราคาก็ดีกูเสียตังค์ไม่เก็บ อ๋อลูกนี้ราคาประมาณ390 บาทนะครับ ก็ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับบวกค่าส่งอีก50นะครับเป็น440นะครับ ก็มาดูชิ้นส่วนกันดีกว่า นี่เหี้ยแกะไม่ออกไอ้สัส นี่ครับแกะมา อู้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 เหี้ยแคปหลุดไอ้สัส ใส่แคปใส่แคปเข้าที่เดิม ผมก็มีมือดีมือเดียวนะ ก็ไม่มีกล้องเลยนี่ครับนี่คือ เอทชิ้นเอทนะครับชิ้นเอทชิ้นเป็นเอททุยไม่ใช่ มาดูนะครับ ก็ ทำไม guhong หนึ่งมีทีพาร์ทด้วยผมก็ไม่เข้าใจนะครับซื้อมามันก็มีเลย ก็ไม่รู้เหมือนกัน ซื้อมาไม่มีให้เลยนะ ปกติ guhong หนึ่งไม่มีนี่ครับชิ้น corner ครับ ก็ พลาสติกมันจะบางหน่อยวะ แต่ว่าผมชอบนะลูกนะเท่ดี เท่เท่เท่ หมุนชิ้นกลับแป๊บ ใส่ไป เอาเขี่ยผิดด้านเอา ถูกฮะ ตรงนี้หน่อย อาจจะใส่ยากเลยเพราะว่าทีพาร์ทกันป๊อปไว้ ก็คือชิ้นส่วนจะแน่นแน่นแน่น นะครับ เดี๋ยวมาดู cutting ครับ ติ้ง นี่ผมใช้มือเดียว cutting นะ ใช้มือเดียว cutting ครับก็ บิดเรื่องบิดเรื่อง ขึ้นได้อยู่ มันบิดไปเท่านี้ได้ไหมได้อยู่ครับ ถ้าป๊อปในคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยครับ ขึ้นอยู่ได้ยังได้อยู่นะ เท่านี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮียได้วะ มันตอนนั้นกูเล่นไม่ได้วะ ด้านนี้มา ไอ้เฮียมันต้องลงดิ อ้าวสัตว์ชิบหายไม่ถนัด เวรละมึง ได้ ก็ลื่นครับออกมือเดียวปิดตรงปิดตาเฮียเล่นได้หมดนะ ดีอยู่390นะครับ เปิดแคปให้ดู นี่ครับแคป dayan แท้ๆ dayan นะครับ guhong นะ dayan นะครับ เนาะ รีวิวนิดๆหน่อยๆนะ ไม่รีวิวอะไรมากสำหรับวันนี้สวัสดีครับ